พี่ดิวรวยพี่ดิวรวยช่วยเขาสามล้านคงไม่สะเทือนกระเป๋าตังค์พี่ดิวหรอกค่ะ คันหนูเป็นน้องสาวพี่เด้อบาทหนึ่งพี่กับว่าให้ หนูเป็นคนที่เหยียดเงิน คนนะลูก พี่เตือนหนูนะ หนูอย่าใช้คำพูดแบบนี้กับใคร คำว่าไม่สะเทือนกระเป๋าหรือคำว่าแค่นี้เองหรือคำว่าหนูฟังพี่นะ พี่อยู่ตรงนี้พี่ยังขาย สบู่ก้อนละเก้าสิบเก้าบาทก็อายสิได้เงินคือกัน อายบ่เคยดูถูกเงินลูกค้าห้าบาทสิบบาทอายบ่เคยเว้า อืม แต่คันแต่คันนี้ล่ะเปลี่ยนคำพูดว่าพี่ดิวพี่ดิวมีฐานะก็ดีขึ้นแล้วสามล้านพี่ดิวกะซอยชีวิตเพิ่นไปเพิ่นก็เคยดีกับพี่ดิว อืมมันสิน่ารักกลัวซ้ำนั่นแต่อ้ายบ่เครียดให้อีหล่าหรอกให้อีหล่าแบบ เปลี่ยนคำเว้าใหม่บางทีคำเว้ามันมันขากันได้ดิวขอเป็นตัวแทน กับคนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วยิ่งต่อสู้ดิ้นรน ขายของทำมาอาชีพสุจริต ไม่เหมือนแก๊งนั้นขายอะไรหรอ อยู่ที่นู่นอ่ะขายอะไรหรอ ออกมาแฉเช็คประวัติตัวเองด้วยนะว่าขายอะไรหรอ อยู่ต่างประเทศไปขายอะไรอ่ะ ข้าวมันไก่ ข้าวขาหมูหรอ ไม่มีนะ ไม่มีนะนี่ก็เคยไปเกาหลีญี่ปุ่นก็ไปเที่ยวรอบโลกก็ไปนะ ต่างประเทศคนไทยก็ไปทำอะไรหรอ ขายอะไรอ่ะ นี่ขายกาแฟไม่ได้ขาย ไม่บูลลี่ อืม ก็ให้มันเป็นข่าวไปเลยขายอะไรอ่ะอยู่อยู่เมืองนอกขายอะไรอ่ะ น้องชอบเกาหลีน้องชอบเกาหลีใครไม่เกาหลีคนนี้ก็เลยเปลี่ยนไป กาแฟ
เตรียมตัวครับ
กาแฟ
จัดให้จ้ะ
แสดงว่าคลิปช่องที่เขาแคปไปแมสแล้วใช่ไหมคนเริ่มขึ้นละ ลูกค้ากินกาแฟนี้จากกระปี้กระเป๋าเหมาะกับการทำงาน
ถามว่า คนไทยอยู่เมืองนอกทำอะไรเหรอ
สวัสดีหนึ่งพันเก้าร้อย คน
เขาก็ทำอาชีพสุจริตอะจ้ะ
ฟังนะครับ กาแฟอาราบิก้า
ไม่ได้ไปหลอกสาวสองให้เปย์จนหมดเนื้อหมดตัวจ้ะ
คนไหนจะเอานะที่รัก อันนี้เป็นกาแฟทำจากเห็ดหลินจือลังนกแล้วก็แปะก๊วย
จะบอกเลยนะ คนไทยที่เขาอยู่ต่างแดนน่ะ
ลิปกลอสเลิศให้ฮัทลดเดี๋ยวเอาลิปด้วย
หรือว่าคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนน่ะ
มา
เขาทำมาหากินสุจริตจ้า เขาไม่เที่ยวไปหลอกขายครีมหน้าขาวหน้ามืดหน้าดำอะไรที่ไหนหรอกจ้า เขาหาเช้ากินค่ำ นะ แถมโดนโดนหล่อนนะปอกลอกจนหมดตัว จะบอกอะไรให้นะ ถามว่าคนต่างประเทศเขาอยู่ที่นี่เขาทำอะไร ถ้าถามถามป้าเนี่ยนะ น้องดิว ป้าน่ะขัดกระไดชัยลูคี้จ้า เป็นรายชั่วโมงจ้า นะ ชั่วโมงละประมาณห้าร้อยบาทเมืองไทยจ้า อืม มันก็มีหลากหลายอาชีพนั่นแหละจ้า อย่าไปคิดว่า อย่าไปคิดแค่ว่าพวก ผู้หญิงไทยที่เขาไม่อยู่ต่างประเทศน่ะ เขาจะเป็นช็อกกะรีหมดไม่ใช่ มีทุกอาชีพจ้า คนที่เขามาเปิดบาร์เปิดซ่องก็มีจ้า เออโดยเฉพาะ หลายๆคนที่เขา เขาเออคือเขาเดินสายไหนเขาก็สายนั้นแหละจ้า อาชีพไหนมันก็คืออาชีพสุจริตแหละจ้า คนไทยที่เนี่ยขยันขันแข็งนะ จะเปิดร้านอาหาร จะเปิดผับ เปิดบาร์ หรือว่าเปิดร้านนวด หรือว่าทำความสะอาด หรือทำเป็น งานออฟฟิศหรืออะไรก็แล้วแต่ คนไทยอ่ะที่ย้ายมาอยู่ต่างแดนนะจ๊ะ ส่วนใหญ่ไม่เอาหนังหน้าตัวเองเนี่ยเที่ยวไปสร้างภาพแล้วก็หลอกขายครีมขายสบู่ไม่มีจ้ะ ส่วนใหญ่หาแดกหากินตามมีตามเกิด มีเห็ดให้เก็บก็ไปเก็บเห็ด มีผลไม้ป่าช่วงช่วงฤดูผลไม้ป่าออกก็ไปหาเก็บผลไม้ป่ากัน ไม่ต้องบูลลี่คนในต่างแดนหรอกจ้า พวกเราหาอยู่หากินสุจริตนี่แหละจ้า นะ แล้ว ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยเขาจะมามีอาชีพ เออ เป็นโสเภณีหรือจะอะไรก็แล้วแต่ คนที่นี่เขาไม่บูลลี่อาชีพกันจ้า แม้แต่ฝรั่งมังค่าเขาก็ไม่ไม่ไม่สนใจหรอกจ้ะว่าอยู่จะมีอาชีพอะไร คือเขาไม่สารแหนเรื่องเรื่องส่วนตัวของกันและกัน อันนี้คือข้อดีของคนที่ต่างแดนนะนะ นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ทำงานสุจริตนี่แหละ รายได้ไม่ได้เยอะเท่าหล่อน นะ ก็ไม่ได้เยอะเท่าหล่อน เพราะไม่ได้ไปหลอกขายครีมหน้าขาวให้ใครนะ จบนะ คืนด้วยนะ สิ่งที่เอาของพี่ลินสาวสองไปอ่ะ เตรียมพบกับแรงกระแทกให้ดีนะฮะ ต่อไปนี้ โอเคนะ
เขาเขาไม่มีเขาไม่มีประวัติเรื่องพวกนี้ปกตินะเขารวยเขารวยยิ่งกว่าอีดิวด้วยซ้ำคนชื่อดอเด็กเนี่ย ฐานะทางการเงินฐานะทางสังคมเขาเขาไม่จำเป็นต้องมาอยากได้เงินหรือว่าหาเหวอะไรของอีดิวอะไรนี่หรอก เออแต่เขาเดินเรื่องไอ้ช่วยไอ้เจ๊เจลินเฉยๆเพราะว่าไม่งั้นนะเจลินติดคุก ถ้าถ้าเกิดเจ๊แดงไม่ไม่ทำเอกสารช่วยเนี่ยอีเจลินเนี่ยต้องไปเข้าคุกเลยนะ อันนี้เขาทำเอกสารผ่อนปลนให้อะไรให้ยื่นเอกสารทำตรงนั้นตรงนี้วิ่งหน้าวิ่งหลัง เออนี่แหละเขาถึงต้องวิ่งเต้นมาเคลียร์กับอีดิวให้เพราะเผื่อเผื่ออีดิวมัน ช่วยไปก็เจลินก็จะได้เออเบาแรงตรงนี้ไปแล้วก็ไปผ่อนเอา เพราะว่า อ้าวจะให้จะให้เจ๊แดงเขาช่วยทุกบาททุกสตางค์เขาก็ช่วยบางส่วนนั่นแหละแต่เขาก็คงช่วยไม่ได้ทั้งหมดหรอกเพราะเขาก็ต้องแหม เออใช่ไหมล่ะ จะให้เขาไปจ่ายให้เป็นสิบสิบล้านเขาก็ไม่จ่ายหรอกคนนั่นน่ะถึงจะเป็นเพื่อนกันก็เหอะ ของเก่าก็ยังติดเขาเต็มไงที่ว่าเอาไปส่งให้อีดิวนั่นไงเออ เพราะฉะนั้นเขาก็เออเดินเอกสารให้อะไรให้แล้วคนไม่รู้ก็นึกว่าโอ้ยอีนี่มิจจี้มิจจี้อยู่นั่นตามคำของอีดิวมันไงอีดิวมันพูดพูดไอ้คำว่ามิจจี้มิจจี้นี่แหละ เรื่องเนี่ยมันก็เลยงอก ไปว่าเขาน่ะนะ แต่ละตัวแต่ละตัวน่ะ
แฟนคลับอันนี้พูดตรงๆนะใครจะขู่เหมือนงูพิษใครจะเป็นงูเป็น ช้างม้าวัวควายมามาจะขวิดจะอะไรเราอ่ะ พี่ดิวขอบอกตรงนี้นะว่าถ้าเราเติบโตมาแล้วเราต้องแข็งแกร่งด้วยไม่ใช่ว่าเราเติบโตแล้วเราจะต้องเป็นคนอ่อนแอตลอดเวลา
โอ้ยปากจะเป็นแดงโพดแดงโพ พูดภาษาคนน่ะ เอออีแก๊งกาบจักรยานเนี่ยมันไม่รู้เรื่องไงเวลาเขาเขาแจงรายละเอียดอะไรมันก็จะไปตีกินมันก็โดยเฉพาะอีเสี่ยวหนองควายในอีเฮียนี่อีอีงั่งตัวเนี้ยยิ่งโง่ไม่รู้เรื่องรู้ราวสักแต่จะมาโหนเรื่องเรื่องพวกนี้โดยไม่ไม่ดู story ดีๆ เออ น้องดิวหลอกให้พี่ลินโอนเยอะสัญญาจะรักกันอ่าอันนั้นน่ะใช่ story มันก็จะไปในทรงนั้นไง คนไม่รู้มันก็จะไปหาว่าอีสองเจ๊นี่จะไปตบทรัพย์
เราอย่าอ่อนแอให้ใครรู้แล้วอย่าแล้วอย่าแบบนี้เราต้องสู้แบบสู้อยู่ข้างหลังเราอย่าไปสู้ซึ่งซึ่งหน้าคนพวกนี้มันไม่ได้แบบมีค่าอะไรสำหรับเรา จริง
ฉันฉันจะบอกเธอให้นะจริงๆแล้วนะเธอก็ไม่ได้มีค่าสำหรับสำหรับฉันนะเพราะเธอไม่ใช่เป็นเครือญาติฉัน ฉันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับชีวิตเธอ กับเจลินเนี่ยเมื่อก่อนน่ะในอดีตเขาก็นึกว่าเธอเป็นเป็นแฟนนึกว่าเออนึกว่าเป็นแบบจะฝากผีฝากไข้รายนั้นก็เป็นหลงรักเธอหัวปักหัวปั๊บไง ก็นึกว่าจะเป็นฝากผีฝากไข้ไปยันแก่ยันเฒ่าอะไรก็มาก๊อกล็อกส่งนั่นส่งนี่ให้เธอรายนั้นน่ะก็หลงด้วยแล้วก็ โง่ในความรักด้วยอะไรด้วยกันแล้วแต่ แต่ตอนเนี้ยเขาก็ไม่ให้ความสำคัญกับเธอแล้วเขาก็จะฟาดงวงฟาดงานกับเธอนี่เห็นยังอ่ะคราวเนี้ย
เชื่อดิวนี่ใครที่อายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบจะรู้ดีดิวทำงานกับคนอายุมากดิวทำงานกับคนอายุบางทีศาสตราจารย์อายุเจ็ดสิบ แปดสิบ ดิวทำงานกับคนมีองค์ความรู้มีความสามารถมีอะไรต่าง
ทำงานทำงานกับคนองค์ความรู้จะสูงส่งจะคุยอะไรคุยได้หมดแหละเวลามีเงินน่ะนะ คุยได้หมดแหละว่าตัวเองน่ะทำงานกับคนระดับนั้นตัวเองอยู่ในวงสังคมระดับนี้แต่ต้องอย่าลืมกำพืชตัวเองเข้าใจไหมจะทำงานกับคนระดับไหนจะอะไรยังไงก็ต้องอย่าลืมกำพืชและและสิ่งที่ตัวเองก่อนจะมาถึงจุดเนี้ยตัวเองได้เงินได้ทองมาจากใคร ตัวเองได้รับการ support มาจากใครไอตอนมีเงินแล้วมันก็พูดได้หมดแหละ มันก็พูดให้สวยหรูยังไงก็ได้หมดแหละพูดให้มันดูดีงามให้มันดู เออให้มันดูเลิศเลออะไรมันก็พูดได้หมดแหละอืม อืมเข้าใจไหมคะ พูดเท่าไหร่มันก็พูดได้หมดแหละ เวลามีเงินแล้วก็พูดพองโตได้หมดแหละเข้าใจยังอ่ะ
ต่างๆ เพื่อนดิวมีแต่นักธุรกิจ นักธุรกิจเนี่ย เสือสิงห์
ใครใครบอกใครบอกว่าเพื่อนเธอมีแต่นักธุรกิจ เธอลืมไปแล้วเหรอสองพันยี่สิบนี่เธอยังไม่มีจะแดกอยู่เลย ตอนนี้เธอบอกว่าเพื่อนเธอมีแต่นักธุรกิจใครบอกเธอน่ะเป็นคนชาวไร่ชาวนา แม่เธอน่ะทำงานเย็บผ้าแค่เดือนละเจ็ดแปดพันบาท เออ เงินจะเช่าบ้านอยู่ในกรุงเทพเธอยังไม่มีไม่พอเลยวิ่งหน้าวิ่งหลังหาอยู่หากินอดอดอยากอยาก แต่พอมาร่ำรวยขึ้นมาเนี่ยฉันมีแต่แวดล้อมฉันมีแต่เพื่อนนักธุรกิจโอ้ย มันก็ใส่หน้ากากเข้าหากันน่ะพูดอะไรมันก็พูดได้อย่าลืมกำพืชตัวเอง
ทิงแรดมันเยอะจะตายแฟนคลับ มันเป็นเรื่องธรรมดามาก มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากที่เราจะต้องเจอ เราไม่เจอเนี่ยสิแปลก เราต้อง
ขอโทษนะเธอเธอไม่ได้จะเจอคู่คู่ธุรกิจอะไรเธอน่ะต้องเคลียร์ในเรื่องที่เธอน่ะไปหลอกไปลวงเขาเนี่ยอย่างนี้
เจออีพวกเสือสิงกระทิงแรดเนี่ยเจอตลอด เพราะฉะนั้นเราอย่าไป เราอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรที่พูดได้เราพูด อะไรที่ไม่พูด ก็อยู่ข้างหลัง จริง
ข้างข้างหลังจะไปทำอะไรได้ล่ะ ถ้าเธอผิดจริงเนี่ยข้างหลังข้างหน้าก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเออ
พี่ถึงบอกไงว่าถ้าใครถ้าถ้าใครเจอพี่ดิวตั้งแต่แรกอ่ะ
ปากแดงแป๊ด
พี่จะไม่เอ่ยทุกอย่าง อันนั้นโอ้โห ชื่อนามสกุลเรายังเอ่ยโอ้โหเออโหช่ำช่ำช่ำ
อ้าวเขาเอ่ยจะเป็นไรล่ะอ่ะยกตัวอย่างอย่างฉันน่ะ ฉันก็เอ่ยตามโลกโซเชียลเธอจะมาทำอะไรฉันได้ฉันก็พูดตามตรงเพราะสรรพนามเธอมันก็คือดิวธีรภัทรไง เออไอ้ส่วนคนอื่นเขาจะไปเรียกขานเธออะไรยังไงนั่นเป็นปัญหาของเขาส่วนฉันฉันไม่ได้มีมุบมิบอยู่แล้วเพราะเธอเป็นคนในโซเชียลอยู่แล้วไง
พูดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ขอบคุณมากครับ ไม่รู้จักเลยครับพี่โมพี่โมลูกเอาลิฟต์มาหน่อยเอาลิฟต์มา
อืม
เอาแค่ลิฟต์
เห็นไหมหน้าตาตอแหลตอแหล
ลิฟต์อันเดียวลิฟต์
เห็นไหมตอนนั้นหน้าตาตอแหลตอแหลมันหน้ามันโหนกมากพอตอนหลังเสียงอ่อยเรียกไปเอาสามล้าน <laughs> ตลกไหมทุกคน อืมยังไงน้องดิวจะเลิกตอแหลกี่โมง
ตอนไหน
เห็นไหม
ใครอยากได้ลิปกดหนึ่ง
เห็นไหม
แฟนคลับอันนี้พูดตรงๆนะใครจะขู่เหมือนงูพิษใครจะเป็น
เออ ทุกคนเห็นไหมเห็นหรือยัง เออตอแหลไหมอืม ลอยหน้าลอยตาตอแหลไหม ตอนนู้นนั่นคือตอนนู้นจ้ะตอนนี้เนี่ยเอ้ยเขาจะเหยียบดิวจมตีนก็จะนั้นนี่ <laughs> ตลกดีอะ น้องดิวเขารู้นะป้าว่าหลอกพี่ลินเอาไว้เขาถึงนัดเจอต่อรองครั้งแรกที่บ้านหวังกล่อมพี่ลินให้เงียบ อ้าวอันนั้นก็ใช่แต่พี่ลินแกก็ไม่ทันไง เออแกก็ไม่ทันเขาไงเออ นั่นนะคือข้อเสียของพี่ลินน่ะ
แล้วเอาตรงๆนะ คนไหนที่ใต้ตาดำใช้ตัวนี้เลยขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขายแค่นี้แหละวันนี้ กับว่าเป็นเด็กน้อยที่แบบว่าต้องมา
โอ้ยเนาะ ก็ตอนนั้นก็ฉันพูดแล้วไง